Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
สวัสดีครับคุณดู ผมเลวัดสุดนะครับคุณดูวันนี้เราอยู่กับ warz สว่านซีนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะเป็นแนว เกาะเหล็กเอ้ยแนวสยามดิแนวประมาณแนวสยามนะครับคุณดูมา เดี๋ยวผมไปดูโปรโมชั่นก่อนนะครับมาดู นี่นะผมเติม50ได้รับ kit 1เซตนะ ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเซต300นะครับผมเป็นเซตกลนะ แต่ถ้าเติม500มันจะเป็น snipe นะครับผม ก็คือคลิปที่ผมเล่นในคลิปก็คือจะเป็นเซต500นะครับผมแต่ผมเผลอพูด300นะผมคิดว่าเติม300บาทได้ snipe ด้วยนะก็คือมันเติม500บาทได้ snipe นะ ถ้าอยากได้กลก็แค่เติมแค่300นะครับผมส่วนตัวละครที่ผมเล่นก็จะเป็นตัวละคร500ใหม่นะ ครับผมแล้วก็เซตพันที่ผมเล่นไม่คุ้มเลยก็น่าจะเป็น เซตพันเนี่ยนะครับผมแม่ง วิ่งโคตรไวเลยนะดูผมโดนใครก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยว อันนี้คือโปรโมชั่น3,000นะเป็นเซตพกนะครับผมเซต โคตร rare เลยนะครับดูต่อมาโปรโมชั่นเซตสั่งทำเริ่มต้นที่ 1K ถึง 5K ได้รับ1เซตนะครับผมมีประกันเซตหลุดเผลอ drop ค้าง ตาย ต้องเติมเงินสั่งทำเท่านั้นถึงจะได้เซตสั่งทำอ๋อก็คือไม่ใช่โปรโมชั่นนะแต่เขาเรียกว่าเป็นการซื้อแยกนะคอนโด กิจกรรมแชร์5กลุ่มรับกล่องฟรีนะครับผมกล่องแบบนี้เลยนะ5กล่องเอ้ย20กล่องนะแชร์แค่5กลุ่มนะครับผมแล้วก็กิจกรรมมาเป็นแคนนะ3คนก็ได้เนี่ยได้รับเซตวิว5 6เซต ถ้ามา10คนได้รับเซตวิว5 20เซตนะครับผมแล้วก็ได้แม็กยาโลอย่างละ 3,000 อันนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมตกปลาหันษาก็ตัวยูนะคอนโดก็ตัวยูแล้วก็ถ้าคุณตกปลาแล้วก็ได้ชิ้นส่วนปลาเนี่ยชิ้นส่วนปลาพวกเนี้ย นะครับผมแล้วก็มากดตีบวกเอานะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครตามเรียวสุดมาผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าได้อะไรนะครับผมลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะ นี่คือเซตอะไรอ่ะน่าจะเป็นเซต3,000นะคอนโด ประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมไฮไลท์ความสนุกกันเลยดีกว่าไปครับคอนโด น้อง มา เล่นกันดีฝ่า แอดมินแอดโปรโมชั่นพันให้เหลเล่นนะดู มาดีกว่า ได้เซตอะไรดีอย่างงี้ 7.6 7.6แอดมินแอดมาให้4เซต 7.6 เซตอะไรวะเนี่ยกลเนาะ มี snipe หรือเปล่าอ่ะมีนะคอนโด .308 มีมีดไหมมีดมีแต่มีดพัน มีกล่องแล้วเนี่ยกล่องแชร์เหรอ ไม่มีกล่องแชร์ <coughs> มาครับน้องๆมาครับน้องๆเปิดด้วยที่เซต300นะ
โดดแล้ว
มาครับ ตายสอง เอามาเล่นมีดด้วยโอ้ยมาเล่นมีดด้วยอ่ะ มาเล่นมีดด้วยมามีดจากไหนวะ
ตายหมดเพื่อน
โหยไม่มีมีดวะเอาใหม่เลย
ใครได้ใช้ผมป่ะ
มีตายแล้วเพื่อน
ใครได้ใช้ผมไหมอ่ะ
แล้วเหรอผม
คิดอ่ะ
แล้วอะไรอ่ะคิดเหรอ
ไม่คิด
ผมได้แค่ส่วนตัว
อ๋อ ใครได้ปืนผมป่ะ
แล้วผมจะได้แล้วกับปืนนี้ได้
เอาเยอะเรื่อง
ไอ้ใครได้หัวผมอะ7.6อ่ะ
ถามเพื่อนเลย
เหมือนพี่เพื่อนได้หัว7.6ป่ะ
มา เอาใหม่เลย
ตีเลขเก้าหน่อยเลขเก้าเลขเก้า
เอา ลืม เอาใหม่เลยไม่มีแม่งเล่นมีดอะไรวะ มีดอะไรไม่รู้นะคนดูโคตรแรง เชี่ยเลย ไปครับเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย โอ้ย
เพื่อนตีละเก้าเลยดิน้องชายผม
มันได้เซตอะไรอยู่เนี่ย ดีมาเซตอะไรวะ โอ้ย มีหัวมันยิงหัวเลย โอ้ย เชี่ยโคตรแรง มามีดฟันด้วยอ่ะมาเล่นคู่แล้วมีดฟันด้วยอ่ะ
โกแบงค์หอคอยโกแบงค์ หอคอยมีอ่ะสองตัว
หาตี้เลย หาตี้เลยตี้แม่งทุกตัวเลย หาตี้อะไรเงี้ยตี้แม่งทุกตัวเลย แม่งมาเล่น โดนจนได้เลยแม่งโดดลงมาทีเดียวสองตัวเลย เอาใหม่งั้นเอาใหม่ บนหอคอยมีคนนะดู ไปไหนแล้ววะ มาเล่นคิดอะไรวะน่ะ <coughs> มาเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เข้ามาดิ เฮ้ยมีคนขึ้นมายังมีคนที่ขึ้นมาด้านฟ้า ตายหนึ่ง ตายสอง เสร็จแล้วแต่วะ หัวหนึ่ง หัวอีกหนึ่งโอ้โหเชี่ยไม่ตายผมยิงตายใครตายวะ
เพื่อนของกู
เชี่ยไม่ไหววะ
300กู
มา
มันก็ได้แม่น
มันต้องมีตี้จริงนะเว้ย
เอ้าขอโทษครับเนี่ย
มันต้องมีตี้จริงนะเว้ยแม่งเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงนะยา มาครับเล่นใหม่เล่นใหม่ เชี่ยโดนจนได้เหรอ เว้ยเชี่ยยิงไม่โดน ตาย ใส่คูณ8ก่อนที่ยิงไม่โดนนะ ขออนุญาตใส่คูณ8เลยคนดู โอ้ยแม่งมาไงวะเนี่ย เชี่ยขันกี่มาไงวะเนี่ยโอ้ยเชี่ยนี่มาไงเนี่ย ตัวหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง ตัวอีกหนึ่งตาย โอ้ยเฮียมาไงเนี่ย เอาของไปหยิบกัน300แตกอะอโน แม่งตื่นเต้นจ้าละอันนี้เซตอะไรอะ damage 50ยิงแล้วฟันยิงแล้วฟันยิงแล้วฟันประมาณนี้นะ ไปครับมาดูเล่นต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะเยอะเยอะแม่งดักเยอะ ตายหนึ่ง อุ้ยข้างหลังเยอะ มาแล้วดู เยอะจังวะเยอะจังวะแย่งโอ้ยไม่มีอ้อมหลังด้วย แต่ขออนุญาตวิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
หาเต้ครับหาเต้ครับเลขสอง
เล่นกับผมไหมล่ะเล่นกับผมไหมล่ะ ออกตีดีกว่าเล่นคนเดียวดีกว่า เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจง่ายไหม เปลี่ยนใจง่ายจัด ไปไหนหมดแล้ววะ มันไปไหนหมดแล้วเนี่ย คือไม่ใช่ขึ้นไปชั้น5แล้วโดนดักนะ ไม่มีนะไม่มีโดนดักนะ หวังว่ามันจะไม่ดักเลยนะคนดู เผลอๆมันขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างนะยังไม่ขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ มันยังไม่มามันยังไม่มา ไปไหนหมด ได้เซตพันกันดีกว่ามามันดู ได้เซตพันกันดีฟ้า จะรอดหรือว่าล่วงอะเนี่ยเฮียเซตพันกู เดี๋ยวแป๊บเดียวแล้วตายเลยปะเนี่ย ไปดูเซตอะไรยิงวะดูกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะมันมีเซตสั่งทงสั่งทำบ้างเซต ต่างๆนานาบ้างนะครับผม เซตพันผมจะเล่นคุ้มเปล่ายังไม่รู้เลยแนวเนี้ยนะ ผมก็เล่นเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ไหวอ่ะ เหมือนจะมีไอ้กบตัวละครกบขึ้นมาไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วอ่ะ ผมก็เล่นเท่าที่ไหวอ่ะ ไปตาย ไม่ได้เท่าไหร่วะน่ะ
ไอ้เฮียเลตี้กับใครอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้เท่าไหร่วะน่ะ โอ้ยไม่ได้เท่าไหร่วะน่ะ โอ้ยไม่ได้เท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บเดียวเองว่ะคอนโดแม่ง งงมากเลยอะวิ่งไวจัด วิ่งไวจัดอันนี้ไม่ทันเลยไอ้คอนโดเฮีย ตัวละครอะไรวะน่าจะเป็นสั่งทำนะสั่งทำวิ่ง20นะ จริงเล่นไม่ถูกเลย เล่นไม่ถูกอ่ะเอาง่าย ไปแล้วมันโด ยิงไม่โดนเลยเฮียเล่นไม่ถูกเลย มาเล่นสัก
ไอ้เลตี้กับใครวะ
คนเดียว
เลตีตีกันเปล่า
ไม่
ได้
จะตีคนที่ไม่เรียกไอ้เฮีย
ฮะ
จะตีคนที่ไม่เรียกว่าไอ้เฮีย
เออเออ ไม่รับตีด่านเลยอะเอาดิ
เออด่ามาดีปิดไมค์เอาไม่ได้มีค่าอะไรกับชีวิตกูอยู่แล้ว มาครับมาดู เซตพันเล่นแป๊บเดียวอะยังแม่งยิงโหดจัดอะ ยังไม่ได้ทันเล่นยังไม่ทันเล่นอะไรเลยนะ ตัว500เนี่ยผมเล่นไม่ซ่อนเซตด้วยว่ะ
เฮ้ยเพื่อนตึกเล็กเพื่อนตึกเล็กเฮ้ยนี่กูมาดิน้อง ตึกเล็กตึกเล็ก ที่บอกให้มาตึกเล็กไง
มันอยู่ตึกเล็กกันนะ ไปแล้วมันโด ตาย มันเล่นเซตอะไรกันวะ
หอคอยน้องหอคอยตี
ตาย ไปครับ หัวหนึ่ง ตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตาย300แตก เชียรถเสียงซะดังเลย มาครับ อันนี้คือเซตอะไรวะเก็บไว้ก่อน เวล7น่าจะเป็นเซตไก่ โดนเซตอะไรยิงกันวะเนี่ย เดี๋ยวสั่งโอ้ยโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดถอยก่อนเงี้ยถอยก่อน ขออนุญาตแอบหลังนี้เลย หูเยอะกัดถอยถอยถอยดิรออะไรอะ เยอะจัดเราได้300มาเซตหนึ่งนะดูไปครับมาดู มาครับ มาครับมาดู มาเล่นกันดีกว่า100 500ตาสุดท้ายนะ
กูท้อไอ้เหี้ยเซ็ตเหี้ยไม่รู้ไอ้เย็ดแม่ไอ้เยอะชิบหาย
คนเดียวเล่นโซโล่ไหวป่าวะ ไปแล้วครับวิ่งครับ ไม่ใช่ไหนวะเนี่ย คุณแปลก่อนซื้อคุณแปลก่อน มันเก็บเซตไหนวิ่งไปวะ ห้องซ้ายมือห้องรีเป็นห้องบั๊กนะคอนโด ไปไม่ได้ไปไม่ได้ นี่ไง
เขาตีเพื่อน เอ้ยตีเลขหนึ่งหน่อยเพื่อนตีเลขหนึ่งหน่อยเพื่อน
อุ้ยหูแตกเย้